ไปติดตามอีกหนึ่งสารคดีเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินนะคะ วันนี้เสนอตอนอนุรักษ์ช้างไทยค่ะ
ช้างจัดเป็นสัตว์ป่าที่เสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์ อันเนื่องมาจากปัญหาหลักที่พบมาก คือความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ การจับลูกช้างมาเลี้ยงที่เป็นช้างบ้าน และนำมาเร่ร่อนในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่ผิดธรรมชาติของช้าง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงสนพระราชหฤทัยช้างมาก ทรงตระหนักว่าทรัพยากรช้างไทยนับวันที่จะลดจำนวนลง และใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดิน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระองค์จึงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินโครงการอนุรักษ์ช้างป่า รวมถึงให้สวัสดิการแก่ช้างบ้านในการกลับไปดำรงชีวิตอิสระในป่าธรรมชาติ ปัจจุบันมีโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช้างหลายโครงการเพื่อสนองพระราชดำริ ดังเช่นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งในพื้นที่นี้เคยมีปัญหาระหว่างคนกับช้างป่า ภายหลังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้สนองแนวพระราชดำริ ดำเนินการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนกับช้าง และสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นผลสำเร็จ บรรลุเป้าหมายตามพระราชประสงค์ ซึ่งจากการติดตามผลการดำเนินงานของคณะองคมนตรี โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่ามีประชากรช้างเพิ่มมากขึ้น
ก็ถือได้ว่าพื้นที่โครงการอนุรักษ์ช้างไทยที่กุยบุรีนั้นมี ได้รับความสำเร็จแล้วก็ มีผลพลอยได้ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย นักท่องเที่ยวนักอนุรักษ์จากทั่วโลกก็ พากันมาดูว่าทำอย่างไร ทำอย่างไรเราถึงประสบความสำเร็จตรงนี้นะฮะและชาวบ้านชาวไร่ที่มีพื้นที่ทำกินติดกับป่า ก็มีความรักมีความสำนึก มีความตระหนักในความสำคัญของช้างด้วย บางครั้งก็มีการ ปล่อยช้างอยากจะกินเข้ามากินก็ปล่อยไม่มีการทำร้ายช้างเหมือนในอดีตนะครับพวกเราต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานแนวคิดนี้ไว้ให้ ก็เชื่อแน่ว่า ช้างบริเวณป่ากุยบุรีซึ่งนับวันจะทวีจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกปี
นอกจากนี้ยังมีมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์อยู่ที่อาคารฮั่วเซ่งเฮงสองชั้นเจ็ดถนนเยาวราชกรุงเทพมหานครซึ่งตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซึ่งดำเนินการช่วยเหลือและปล่อยช้างคืนช้างสู่ธรรมชาติไปแล้วรวม เก้าสิบสาม ตัวในพื้นที่ป่า สาม จังหวัดคือลพบุรี ลำปาง และจังหวัดสกลนคร ณ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูพานที่มีการเฝ้าติดตามพบว่าส่วนใหญ่ช้างมีชีวิตอย่างมีความสุขในพื้นที่ป่า อีกทั้งได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสร้างโรงพยาบาลช้างณบริเวณศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางถือเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เปิดทำการรักษาช้างโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ศูนย์แห่งนี้นอกจากเป็นสถานที่เลี้ยงฝึกและดูแลช้างอย่างครบวงจรซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ทั้งด้านอาหารและแหล่งน้ำแล้วยังมีโรงเรียนฝึกควานช้างที่สำคัญยิ่งในทุกวันจะมีการแสดงของช้างแสนรู้รวมทั้งยังเป็นสถานที่ดูแลช้างต้นหรือช้างสำคัญของพระมหากษัตริย์ถึงหกช้าง ปัจจุบันศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยมีช้างอยู่ในความดูแลกว่าหนึ่งร้อยเชือก ช้างถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของสยามประเทศมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและยังมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักคือพระมหากษัตริย์ ช้างนอกจากจะมีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยแล้วยังผูกพันกับวิถีชีวิตสังคมไทยเสมอมาซึ่งพระองค์ทรงเริ่มปล่อยช้างคืนสู่ธรรมชาติมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
พระองค์ทรงให้ความสำคัญในเรื่องการอนุรักษ์ช้างเป็นอย่างยิ่งนะครับ พระองค์เนี่ยมีทรงมีโครงการในพระราชดำริของพระองค์หลายโครงการที่เกี่ยวกับช้างนะครับและที่เกี่ยวกับสถาบันคชบาลที่ที่ ดำเนินการตามพระราชดำริของพระองค์ท่านก็มีโครงการสัตวแพทย์สัญจรทุกทุกครั้งที่พระองค์เสด็จมาที่ศูนย์รักช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติเราเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านทรงพระราชทานเงินไว้นะฮะให้ใช้ในกิจกรรมของศูนย์รักช้างไทยเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลช้างเนี่ย ท่านพระราชทานที่โรงพยาบาลช้างเฉพาะจุดที่โรงพยาบาลช้างท่านพระราชทานหนึ่งล้านบาทเพื่อใช้ในการปรับปรุงดูแลโรงพยาบาลของเรานะครับ
ด้วยสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพระองค์ไม่เพียงแต่จะทรงห่วงใยทุกสุขของพสกนิกรบนพื้นแผ่นดินนี้เท่านั้นความห่วงใยของพระองค์ยังครอบคลุมในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนสิ่งมีชีวิตในผืนป่าด้วยเช่นกันโดยเฉพาะช้างเมื่ออดีตในประเทศมีช้างกว่า หนึ่งหมื่น ตัวต่อมาเหลือเพียงประมาณ สามพัน ตัว จากพระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณวันนี้มีประชากรช้างเพิ่มขึ้นกว่า สี่พัน ตัว